ใช่ไม่ต้องเกรงค่ะคุณพ่อ
เนี่ยไรแข็งก่อน
คุณพ่อ
อ่อนโยน
อ่อนโยน
ค่อยๆไปห้ามถ่ายเขาจะเปิดเต้า
ไม่โป๊หรอกไม่เห็น
เฮ้ย
นมแม่เป็นนมแพะนมแพะ
นมแท้
อ๋อ
นมแท้นมแท้ไม่ใช่นมแพะ
นมแม่เป็นนมแพะได้
เดี๋ยว ไม่ได้พี่ต้องเอาผ้าสะอาด
ฮัลโหลครับกันเองฮะ
ไปค่ะ
ต่อจากคลิปที่แล้วเลยแล้วกันนะครับเราไม่กวนพี่การแล้วที่เป็นคนที่ดูแลแผนก Birth Unit แล้วเราก็มาอยู่กับสี่พี่น้องปิงวังยมนาถ อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นใช่จริงๆแล้วพี่สี่คนนี้คือเป็นคนที่จะคอยดูแลเราเขาเรียกแผนกอะไรหรือว่าหน้าที่อะไรนะพี่
เป็นทีมเกี่ยวกับเรื่องการให้นมแม่ค่ะ
ครับ
lactation
lactation
team
พูดง่ายเหมือนสอนคุณแม่คอยดูแลคุณแม่หลังจากคลอด
ใช่ค่ะช่วยเหลือเรื่องการให้นมแม่อย่างประสบความสำเร็จ
ใช่
ให้นมแม่อย่างประสบความสำเร็จคืออะไรวะ
ไม่เข้าใจใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเชิญคุณพลอย
เรียนเลยนะ อาจารย์เรียนรู้กันพร้อมกันเลยฮะ
สองซึ่งแรกเกิดเขาก็จะตัวประมาณนี้
ตัวประมาณนี้เลยค่ะน้องจะอยู่ประมาณนี้เลยอยู่ในมือของคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาดูเทคนิคนะคะ
ดูก่อนว่าคุณพลอย
อันนี้คืออะไรฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก่อนอื่นที่จะให้นมเราก็ต้องดูก่อนว่าตัวเราเองหัวนมเป็นยังไงเราก็มีการเช็คหลังคลอดจะต้องเช็คทุกวันเลยว่าหัวนมปกติไหมเต้านมมีก้อนมีอะไรหรือเปล่าถ้าเอามือจับอย่างนี้จับติดถือว่าหัวนมไม่สั้นนะคะก็คือมันก็จะเป็นช่วยส่งเสริมในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่
อะไรจะบอกว่าไม่สั้นค่ะแต่ก็คือกลัวคนดูจินตนาการ
ต่อไปถ้าหัวนมเราปกติคุณแม่พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเรื่องการจัดท่าการให้นมก่อนอื่นคุณแม่ต้องนั่งในท่าที่สุขสบายก่อน
ค่ะแล้วเราก็จะมีหมอนนะคะโดยปกติแล้วเวลาให้นมเนี่ยถ้าให้หมอนหนุนศีรษะธรรมดาทั่วไปเนี่ยลักษณะของหมอนเนี่ยมันไม่สามารถ control ได้แต่หมอนให้นมเนี่ยมันจะสามารถ control ในการอุ้มน้องได้อย่างง่ายขึ้นนะคะโดยปกติแล้วในการจับน้องนะคะเราอาจจะใช้มือ
เนี่ยผมอุ้มไม่เป็นอ่ะเวลาคนอื่นให้ผมอุ้มลูกแบบถ่ายรูปกับลูกหนูหน่อยบอกผมก็อุ้มอย่างเงี้ย
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคในการอุ้มอย่างถูกวิธีกันนะคะคุณพ่อใช้มือประคองตรงบริเวณกระดูกหลังใบหูน้องค่ะ อุ้งมือของคุณพ่อจะไปแบ็คตรงบริเวณคอแล้วก็ตรงบริเวณด้านหลังของน้องโดยทันทีแล้วมือด้านหนึ่งใช้ช้อน
ก้น
เข้ามาแค่นั้นเองเสร็จปุ๊บคุณพ่ออย่าเอาน้องอุ้มไว้แนบข้างตัวนะคะคุณพ่อค่อยๆสไลด์เนาะ
สไลด์น้อง
ใช่แนบอกปุ๊
แนบอก
มือด้านนี้มือใช่ประคองตรงบริเวณ คอน้องอย่างนี้
เราค่อยเปลี่ยนมือ
ใช่ค่อยเปลี่ยนมือ
เงียบ
ต้อง
แล้วมือนี้ไว้ไหนเนี่ย
ก็ปล่อยธรรมดาเลยแหละธรรมดาเลยใช่ไม่ต้องเกรงค่ะคุณพ่อ
เนี่ยไหล่แข็งเลย
คุณพ่อยืดไหล่อย่างนี้เนี่ยแค่อุ้มมาเลย
แต่ว่าต้องประคองคอเขาเพราะคอเขายังไม่แข็ง
ต้องคอเขายังไม่แข็งแล้วจับเขาโยกไปมาอย่างนี้
ค่อยๆก่อนอันนี้ก็ประคองก้นเขาอย่างนี้เนาะ
ประคองก้นเขาก้นกับคอเป็นสิ่งสำคัญแค่นั้นเอง
แล้วหัวเขาก็อยู่อย่างนี้
ใช่หัวเขาอย่างนี้คอเขาก็จะอยู่เนี่ยค่ะอยู่ตรงบริเวณไหล่ของคุณพ่อประมาณนี้ค่ะเนี่ยอุ้มลูกง่ายไหมคะ
ไม่นะแล้วเอาลงยังไงฮะ
เอามือข้างนี้จับคอปุ๊บ
อ่อนโยน
อ่อนโยน
ค่อย
อันนี้คือวิธีการอุ้มถือว่าโอเคอยู่เนาะใช่ไหมต่อไปก็จะเป็น ฝึกให้นม
ไปห้ามถ่ายเขาจะเปิดเต้า
ไม่โป๊หรอกไม่เห็น
เฮ้ย
หมายถึงเราหลบมุมให้ไม่เห็น
อ๋อโอเค
การเอาลูกเข้าเต้าอันดับแรกก็คือคุณแม่ต้องนั่งในท่าที่สุดสบายหาทุกอย่าง support ที่สำคัญคือแม่จะต้องมีอะไร support ทุกอย่าง support หลัง support แขนนะคะสมมติเรานั่งอยู่โซฟาหลักการสำคัญของการเอาน้องเข้าเต้าคือวางน้องในตำแหน่งที่ระดับหัวนมของคุณแม่แล้วเนาะเสร็จปุ๊บรอน้องปากอ้ากว้าง น้องก็จะร้องพอหิวนมเขาจะทำปากจิ๊บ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 หิวนมละอะไรเงี้ยส่งสัญญาณว่าการหิวนมละท้องน้องชนท้องแม่เสร็จปุ๊บพอปากอ้ากว้างเอาเข้าเต้าปุ๊บคางชิดเต้า ค่ะปากบานออกคราวนี้พอคางชิดเต้าปุ๊บ
แล้วเขาก็จะดูดของเขาเอง
แล้วเขาก็จะดูดมันเป็น reflex โดยปกติของทารกอยู่แล้วเอามือเลื่อนมาประคองหลังจากนั้นก็ค่อยหาหมอนมารอง
ลองสอกให้เขาสบายจะได้ไม่เกร็ง
ใช่ก็ประมาณนี้ค่ะ
แล้วหลังต้องตรงเหรอครับหรือว่า
หลังคือจริงๆก็ต้องมีหมอน
ควรจะแบบลองให้เขาสามารถอยู่ใน position ที่หลังตรงได้
ใช่หรือว่าจะเอนนิดนึงก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะคุณแม่ต้องให้นมประมาณ 15-30 นาทีค่ะ
ต่อครั้ง
ต่อ
ด้านหนึ่ง
ต่อด้านหนึ่ง
ต้องให้สองข้างเพราะไม่งั้นจะ
ไม่เท่ากัน
นมเหี่ยวเท่ากัน
จะเป็นนางโช
แต่คัดเต้าเขาก็บอกว่าถ้าเกิดแบบลูกไม่ได้กินก็คือเราจะคัดคือเจ็บเลยใช่ไหมคะ
จะรู้สึกแน่นเลย
แน่น
คือถ้าน้องกินอิ่มข้างเดียวอีกข้างหนึ่งคุณพลอยก็ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยในการออกใช้เครื่องปั๊มหรือต้องระบายนมออก
แต่คือถ้าให้ดีคือกินสดดีกว่า
ใช่การกินจากเต้าจะช่วยส่งเสริมทั้ง EQ IQ ของน้องได้ดีกว่าเพราะว่าน้องจะได้รับสัมผัสของแม่
ส่งเ
สริมสร้างพวก bonding ต่างๆ
ข้างละประมาณ15นาทีใช่ไหมคะ
โดยปกติถ้าเราอยู่ในโรงพยาบาลเราจะให้นมข้างละ15นาที15นาทีเพื่อกระตุ้นให้น้ำนม2ด้านมาเท่ากันค่ะแต่พอกลับบ้านไปแล้วเนี่ยประมาณสักเกือบ2อาทิตย์ค่ะ7-10วันละนมแม่จะเริ่มเปลี่ยนสีละเป็นนมแท้
นมแม่เป็นนมแพะ
นมแท้
นมแท้นมแท้ไม่ใช่นมแพะ
นมแม่เป็นนมแพะได้ไงวะ
บ้า นมแท้ผ่านแมสแล้วไม่ชัดเลยนมแท้นะคะก็แบ่งออกเป็น2ส่วน
ครับ
นมแท้เนี่ยมันจะมีส่วนหน้ากับส่วนหลังอย่างที่เห็นนะคะส่วนหน้ คือ foremilk มันจะมีน้ำตาลเยอะ ถ้ามีน้ำตาลเยอะเนี่ยเด็กจะอึฉี่ถ่ายบ่อย แต่น้ำหนักไม่ขึ้น แต่ถ้าลูกกินเยอะไปถึงส่วนท้ายก็คือ hindmilk นะคะ ตัวนี้มันจะมี fat หรือไขมันเห็นจากลักษณะสีที่มันเข้มข้นนะคะ น้ำหนักเด็กจะเพิ่มขึ้น แล้วในนมแม่เนี่ยมีสารอาหารถึง 200 ชนิด ซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์กับลูกทั้งนั้นเลย เด็กที่กินนมแม่ถึงบอกว่าย่อยง่ายกว่านมผง ต่อไปเดี๋ยวเราอาจจะมาเรียนคลาสในเรื่องการอาบน้ำเลย
โอเค ได้ค่ะ
อุ้มแล้วให้นมแล้วอาบน้ำเอาฝักบัว
เฮ้ย ไม่ได้
ต่อไปเป็นวิธีการอาบน้ำนะครับ มาเลยคุณป๊าป๊ามามาต้องเรียนจากพี่แล้ว
อาบน้ำเด็กแรกคลอดนะคะ ก็จะแนะนำให้อาบน้ำก่อนมื้อนม เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังอาบน้ำหลังทานนมเสร็จอะค่ะ เขาจะได้ไม่แหวะเหมือนเราทานข้าวอิ่มนะคะ เราก็ไม่อยากทำ activity อะไรละ ใช่ เพราะฉะนั้นต้องอาบก่อนแล้วค่อยไปกินนมหมาม่านะ
ครับ
โอเค
ส่วนใหญ่ก็คือจะอาบตอนแบบตอนเช้าอ่ะ
ช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายค่ะ ช่วงที่มีแดดแล้วกันค่ะ น้องจะได้ไม่หนาวเกินไปเนาะ
เด็กๆควรอาบน้ำวันละกี่ครั้ง
วันละครั้งก็พอ
ครั้งเดียวพอ
ใช่
เช้าหรือเย็นแล้วแต่เอาช่วงที่แดดออก
ใช่เช้า
ก็ต้องเป็นเช้าหรือบ่ายกลางคืนไม่ควรอาบแล้ว
ใช่
ได้ครับ
อุณหภูมิน้ำเราจะใช้น้ำอุ่นๆ เหมือนฝักบัวที่บ้านเลยประมาณ 37 องศานะคะ
ก็ใช้เครื่องสมมุติถ้าบ้านใครมีเครื่องทำน้ำอุ่นก็คือตามนั้นแหละที่เรารู้สึกว่ามันสบายตัวกำลังพอดี
มี cleansing สำหรับเขาจะเป็นแบบ top to toe wash เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเช็ดหน้าเช็ดตากับสระผมเขาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าพึ่งคลายผ้าทุกอย่างเดี๋ยวเขาจะหนาวที่อุ้มก็เหมือนกับท่าให้นมประคองตรงคอกับก้นสองอย่างหลักๆ เวลาอุ้ม baby
ก็คือเขาเรียกว่าไอ้กระดูกนะคอ muscle อะไรของเขาเนี่ยเนาะ
เอาเข้าข้างลำตัวจ้ะเข้าข้างลำตัวนะคะ แบบนี้ใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ อาบน้ำ baby ใช่เพราะฉะนั้นถ้าอย่างหนูถนัดขวาหนูก็จะอุ้มเข้าข้างซ้าย เวลาอุ้มอย่าลืมปิดหูลูกนะคะโป้งกับนิ้วชี้หรือนิ้วกลางก็ได้ค่ะ เป็นนิ้วที่ยาวที่สุดอย่างนี้
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ปิดหู baby
อ๋อ
นะคะ
อ๋อแต่ต้องประคอง
ที่มือเราถึงเนาะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เราจะใช้ผ้าสี่เหลี่ยมผืนเล็กนะคะ
ครับ
เช็ดหน้าเช็ดตาน้องก่อน เพราะว่าน้ำแรกจะยังเป็นน้ำที่สะอาดเราจะยังไม่ลง cleansing ใด ๆนะคะ ก็เหมือนเช็ดหน้าเราเลยค่ะ เช็ดคราบน้ำนมคราบขี้ตาอย่างเงี้ยค่ะ เช็ดเบาๆเหมือนซับหน้าเราอย่างเงี้ยทีนี้สระผมนะคะ ให้ชโลมผมน้องให้เปียกแบบนี้ อาจจะใช้ผ้า
หรือฟองน้ำ
ฟองน้ำหรือว่ามือก็ได้วักน้ำขึ้นมา cleansing นิดนึงลูก ระวังน้ำเข้าหูแค่นั้นเอง
ครับ
ซึ่งทุกครั้งที่อาบน้ำต้องสระผมทุกครั้งเลยอะ
ใช่ค่ะสระแล้วอาบทีเดียวเลยคุณพลอย
อุ้ยแม่เขานี่5 วันสระผมทีไม่เป็นไรเลยนะ
ก็กะว่าจะ
เราเข้าใจผิดหรือเปล่า
วันค่อยสระ
เราเรียนไม่ถึงหรือเปล่า5 วันสระทีเขายังอยู่ได้เลย
ชโลมเอาฟองออกอย่างนี้นะคะ
อ๋อก็แค่ระวังไม่ให้เข้าตาเขาเนาะ
ไม่ให้เข้าตาเข้าหูอย่างเงี้ยทีนี้เสร็จแล้วไปเช็ดผมเขาก่อนไม่งั้นเด็กจะหนาวถ้าเราเอาลงอ่างเลยนะคะ
เดี๋ยวไม่ได้พี่ต้องเอาผ้าสะอาด
คือเช็ดจนแห้งไม่ใช่แค่แบบหมาดๆเนาะ
ใช่
จะได้จำไปด้วย
ผ้าอ้อมอะไรออกให้หมดเตรียมลงอ่างกัน
โอเคครับ
ให้ก้นเขาสัมผัสกับน้ำก่อนนะคะ
โอ้เย็นก้นเย็นก้น
อันนี้คือ กระมังแรกที่เราสระผมแล้ว
ใช่
ได้เลยใช่ไหม
ใช่น้ำแรกคือเราจะเป็นน้ำสบู่นะคะอันนี้น้ำสองล้างตัวนะคะใช่ใช่แล้วก็วักน้ำนะคะ นะคะ
โอเค
ล้างไม้ล้างมือน้องล้างได้ทุกส่วน
คอตลอด
ใช่โอเคอาบหน้าอาบหลัง
วักน้ำไป
โอเคใช่อาบไป ทีนี้ล้างตัวอีกน้ำหนึ่งนะ เทิร์นมาด้านหน้าก่อนแล้วเอามือที่ช้อนอกอะค่ะมาอุ้ม เปลี่ยนอ่าง นะคะ
ก็ล้างแล้ว
ใช่ค่ะถ้าเราจะอุ้มเขาขึ้นจากอ่างเราก็ต้องเทิร์นมาด้านหน้า ใช่
ก็เอาไปเช็ดตัว
ใช่ค่ะเช็ดตัวแล้วก็แต่งตัวห่อตัวเขานะคะ
ก็คือซับ
ใช่ค่ะซับเราจะเน้นตรงบริเวณข้อพับนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวจะชื้นเนาะ
ใช่ เช็ดตัวเสร็จแล้วใส่ผ้าอ้อมนะคะเพราะว่าบางทีเด็กเขา มี activity แล้วเขาเกิดการเบ่งอึเบ่งฉี่อย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องเลอะเราแล้วก็ลงอ่างอีกรอบนะคะ เวลาใส่เวลาอุ้มก้นน้องขึ้นให้ใช้ นิ้วเราคีบแบบนี้ แล้วก็สอดผ้าอ้อมไปใต้ก้นน้องเอาด้านเทปไว้ใต้ก้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ ปรับให้กระชับ กับเขาโอเคตรงนี้แต่งชุด
หน้าที่แม่เลยหน้าที่หลัก
ก็ควรที่จะเตรียมไว้เลยนะคะจะเป็นผ้าสาลูก็คือผ้าห่อตัวลูกนะคะเสื้อน้องถุงไม้ถุงมือถุงเท้าหมวกมือเตรียมให้พร้อมอุ้มน้องมา
ผมเชื่อว่าแม่มันซื้อเตรียมไว้หมดแล้ว
เนี่ยค่ะ ก็ ใส่ชุด
อ๋อจะได้แบบพร้อมเลย
ให้คุณพ่อคุณแม่วางทะแยงแบบนี้ นะคะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเป็กปูนพับผ้าลง สังเกตสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะอุ้มน้องลงเอาเฉพาะให้หัวเขาเลยขอบผ้ามาแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มจากข้างไหนก่อนก็ได้พับแขนน้องลงจับไว้มือนึงจับมือนึงพับผ้าพับผ้ามาฝั่งตรงข้ามนะจ๊ะ แบบนี้ เอามุมผ้าด้านล่างขึ้นมาทบกันแบบนี้ เหลือพื้นที่ให้เขาเหยียดขา มือนี้เราต้องจับไว้นะในกรณีที่เขาดิ้นแรงๆผ้าจะหลวมทันทีเลยถ้าเราปล่อยทุกอย่าง เอาแขนข้างนี้ลงเราจับไว้ โอเค พับผ้ามาแบบนี้ นะคะ เราจะเห็นว่ามันเป็นชายผ้าแบบนี้แล้วก็ทำมุม จับพับไป ด้านหลังอย่างนี้นะคะ โอเค
นี่คือคร่าวๆจริง
ใช่
ๆ แล้วอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามาเรียนจริง ๆ นะ แต่มันจะมีเยอะกว่านี้อีกเยอะเลยมันมีภาคทฤษฎี แล้วก็เรื่องของ information ความรู้ต่างๆ อะไรอย่างนี้เนาะแล้วถ้าคนอยากมาเรียนต้องทำยังไงอ่ะ
ก็คือจริงๆ maternal class เนี่ยเราก็จะจัดทุกเดือน
อายุครรภ์ 28 สัปดาห์เป็นต้นไปค่ะเราจะมีสอน ตั้งแต่การปฏิบัติตัว การดูแลตัวเอง การให้นม การอาบน้ำทุกๆ อย่างที่สอนในคลาสก็คือคุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงที่บ้าน
ควรกินอะไรไม่ควรกินอะไรมีอะไรควรจะทานเสริมบ้างเพื่อเพิ่มน้ำนมเพื่อให้ร่างกายดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
สำหรับคนที่มาคลอดที่สมิติเวชคือเราก็ สอนคลาสให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยน่ารักมากเลย
ซึ่งปกติจะต้องเรียนกี่วันคะ
โดยปกติก็คือต้องเรียน2 ครั้งค่ะ
สองครั้ง
ใช่2 ครั้งก็คือมาอาทิตย์ละครั้งค่ะช่วงวันเสาร์อาทิตย์
โอเค
ค่ะ
ก็ดี2 ครั้งจบรู้เรื่อง แต่ว่าเอาจริงแล้วก็ต้องศึกษาเพิ่มเอาเองด้วยนะ คือนะอย่างที่ผมกับพลอยมาผมก็เพิ่งรู้ว่าอุ้มลูกยังไงอาบน้ำยังไง แต่สุดท้ายเดี๋ยวความเป็นพ่อเป็นแม่ จะทำให้เราหาความรู้หรือว่ามีข้อมูลอะไรเยอะกว่านี้ไปเองเนาะได้เลยขอบคุณพี่ๆมากนะครับขอบคุณนะครับ และเรื่องเกี่ยวกับการคลอดก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลคุณพลอยด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาข้อมูลอะไรได้มาใหม่ๆ ก็จะมาบอกกันใหม่นะจ๊ะวันนี้กันเอง
พลอยเองค่ะ และเบบีเองตาฟ้าเลย
แค่นี้ บอย